ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทีมผู้บริหารของเก้ามงคลกรุ๊ปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทางผู้บริหารเก้ามงคลแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมดรเชิดพันธ์สุคนพงเผ่านะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทเก้ามงคลกรุ๊ปนะครับ สำหรับการเข้าชิงรางวัลในครั้งนี้เป็น Sustainable Development นะครับ ของเก้ามงคล Village ไร่ขิง ยี่สิบหก ครับผม
จุดเด่นของโครงการเก้ามงคลวิลเลจเป็นยังไงบ้างคะ
โครงการเราเนี่ยเน้นเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยโฟกัสที่เรื่องของ อี เอส จี นะครับ เรามีการร่วมสมาคมของ ซี อี ซี ไอ นะครับ โดยที่มี เอส ซี จี เป็นเจ้าภาพนะฮะ เรามีการนำวัสดุเหลือใช้ในโครงการทั้งหมดเอามารีไซเคิลนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของพนักงานเองเราก็มีการนำพวกแบบเช่นแก้วพลาสติกเศษอาหารเนี่ยมารีไซเคิลทั้งหมดนะครับ เศษกระดาษอะไรเงี้ยมารีไซเคิลหมด
อืม
นอกจากนั้นนะครับในส่วนของ S เนี่ยเราได้รับรางวัลเป็น Inclusive Workplace ของ ยู เอ็น นะฮะเป็นสถานที่ที่ทำงานที่แบบเปิดโอกาสให้ทุกเพศสภาพในการทำงาน ส่วนเรื่อง G เรื่อง governance เนี่ยเราเน้นเรื่องของธรรมาภิบาลที่ดีในการดำเนินธุรกิจนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติไม่แปลกใจนะคะ ที่ทางเก้ามงคลกรุ๊ปได้รับรางวัลนะคะ นอกจากจะรักสิ่งแวดล้อมแล้วยังมีธรรมาภิบาลอีกด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ โครงการเก้ามงคลวิลเลจไร่ขิงนะคะ ขอเชิญไปชมโครงการได้นะคะ แล้วก็ทางเราก็รอชมโครงการต่างๆ จากทางเก้ามงคลกรุ๊ปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอสอบถามความรู้สึกที่ได้รับรางวัลวันนี้ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ก็คือว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับโครงการดีๆของ FIABCI นะครับที่รวมบริษัทอสังหาแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ คือถ้าบริษัทเรานะครับซึ่งเป็นบริษัทเล็กๆเนาะทำได้ก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยถ้าคิดจะลงประกวดนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านก็ทำได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ